นักมวยเขาเลย มันสมอง อาวุธไอคิว พละกำลังปล่อยไปหน้าที่ของเขาเลยแดงนี่อาชิ ลูกชายเสียดาวนะนี่ลูกนานวล น้ำเงินก็ฝั่งเมืองทองละเพชรคำคั่ง ฝั่งกรรมการบอกนะ กรรมการบอกนะมวยไทยซอฟต์พาวเวอร์นะไอ้รุ่นใหม่ๆเฮานี่พี่น้อง พัฒนาการซอยกัน เดี๋ยวสิไปนครบาลหรือว่าโกอินเตอร์แล้วในอนาคตรุ่นนี้เอาเลยเอาเลยแดงนี่มีคุณพ่อเรามาลุ้นมาเชียร์ เสียดาวโปรโมเตอร์ สีเสือโปรโมเตอร์กับพ่อเกียวเด้อหน้าที่ของนักมวยเด้อเอาที่ทำหน้าที่ให้เต็มที่ น้ำเงินกับเมืองทองละ เจ้าเพชรนรินทร์ เอาเชียร์เชียร์เชียร์ไปลุ้นใจสิขาดรุ่นใจสิขาดเนี่ย นักมวยนี่บอกว่าเท่าไหร่หรอกแต่ว่ากองเชียร์นี่ที่เลยเนี่ย เอาสามยกสามยก เป็นคู่สี่นะอาชีแดงเพชรคำคักน้ำเงิน ว้าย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 อย่าหัวตำอย่าหัวตำมีลูกหมดพร้อมเอาบ่หมอเอาบ่หมอเอาบ่ เอาลูกโปรโมเตอร์เนี่ยคอยกับสีเสือนักมวยนะ สีเสือนักมวยเนี่ยเพชรนรินทร์เมืองทองนะนี่ เอา ทีเด็ดสายธนูบอกเร็วสามยกเอาให้ประทับใจเลยลูก เอาให้แฟนได้จำเลย นี่อาชีนี่ ลูกชายเสียดาวโปรโมเตอร์ มีส่วนอีกมีส่วนอีกโอ้ งานนี่มีส่วนดีดพ่อเว้ย เอาไว้ สมัยปีร่วมละบานี่ครับครับครับอันเป็นคารวะลูกพี่นะ คารวะลูกพี่นะ บุญหลายพร้อมพรม ชมยกที่สอง บนเวที อาชิอาชิลูกนานวลแดงน้ำเงินกับเพชรคำกั้งสิงห์เมืองทอง นี่ลูกชายคนมวยทั้งคู่ละ เอาบ้างเอาบ้าง เฮ็ดให้เต็มที่เฮ็ดให้เต็มที่ เอาเลย เป็นคู่ที่สี่หมดต้นกล้า
เตะขาเลยเตี้ย เตะขาเลยหัน เตะขาลำ เตะบ่เป็น เตะหันเตะไปล้มเร็วไปล้มเร็วเตะล้มเร็ว มัดมัดลำเตี้ย
สามยกเท่านั้น เอาเลย คิดที่เอาไม่ธรรมดาทั้งคู่ แดงนี่ลูกโปรโมเตอร์เสียดาว น้ำเงินก็น่าจะเป็นลูกไส้ใหญ่ ทีมงานเมืองทองหรือว่าเจ้าเพชรนรินทร์ ส่งเข้าประกวด อาชีพนี่แดง เพชรคำคลั่งน้ำเงิน เบิงเสียมอาวุธเท่าเบิงมู ทักทายสำหรับ FC แฟนเพจด้วยนะคะ ทุกท่านทุกคนที่ดูที่ชมอยู่ทางบ้านและต่างประเทศทางด้านเพจของมวยเด็ดเจ็ดย่านน้ำพับยก287ด้วยนะ นี่คือบ้านนานวลคำคลั่งอำเภอเดชอุดม ทีเด็ดสายธนูสับ เอาอีกเอาอีกเพิ่งยกสองนะนี่เพิ่งยกสองนะนี่ คู่ต่อไปที่เราไล่เลียงไว้แจ้งยอดได้เลยนะคะ ขอบคุณท่านพ่อเมืองของเรานะคะท่านพ่อเมืองเดชอุดมท่านก็ยังอยู่ในการเพราะว่าช่วงพิธีการคือคู่ที่8นะ ตอนนี้คู่4แล้วล่ะค่ะท่าน มีแต่โหมดต้นกล้ากับ3ยก3ยกแป๊บเดียว เอาอีกเอาอีก ครับ ขอบคุณใหม่เฉินชัยด้วยมวยฟรีรอบกลางเว้นอยู่ทางฝั่งหินสูงสิรินธร รอบย่ำมาแรงกับดีเจจอยอยู่ฝั่งท่าหายเครื่องในนะ มีหลายโซนพวกนี้ เอายกสุดท้ายลูกยกสุดท้ายทำหน้าที่ให้ดีที่สุด อาทิ เพชรคำคลั่ง ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น นี่สายเลือดคนมวย อาทิลูกนานวลแดงเพชรคำคลั่งสิงห์เมืองทองน้ำเงิน
เอาไปเตะเนี่ยเข้าไปเลย เอาไปลูกเข้าไปเข้าไปเร็ว
สุดท้ายเอ้าสิทธิ์ ภาษาอีสานบ้านละคำเสนอคำว่าสิทธิ์ หลายคนก็ถามมาได้ FC แฟนเพจลูกเสือชกหรือยังว่าสันยังพี่น้องตอนนี้พี่โหมดต้นกล้าอยู่ก่อน โหมดผู้สำคัญสำคัญนี่ต้องดึกหน่อยค่ะ ยกสุดท้าย ครับเต็มที่เต็มที่
เข้าไปแล้วลูกเร็วทำ
สีอาทิเพชรคำข้างส่วนคู่ต่อไปมาหรือยังปานเพชร เบิกบาน ขอบคุณด้วยนะครับมาแล้ว เตรียมตัวเตรียมตัวมียอดแจ้งมานะครูเพลงและก็ทีมงานนักเรืองชัยมีไหม คู่5คู่6ก็ หยกขาวกับซุปเปอร์บิ๊กนะคะ7ก็ให้เป็นกิตติโชคกับบอลคำข้าง8คู่พิธีการเลยเพชรนิคมยอดมนุษย์ สุดท้าย เต็มที่เต็มที่ แม่ ลุ้นเชียร์แล้วครับพี่น้องชอบแดงอาชิเอาจบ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  แดงอาชิน้ำเงินเพชรคำข้างรอผลอย่างเป็นทางการ ทีเด็ดสายธนูมาที่วรกิจจันทรพร ไปที่ร้อยตำรวจเอกทิติพลกัญญาสาย กระหนำไผ่ ไปที่ อาจารย์ บุภารัตน์นะคะ น้ำเงินอ้าว โอ้ยนี่หลักนี่เรียนำกันทั้งโค เอาละเอาละ
โอ้ยเข็มหักที่นี่
ไว้ ไปหน้าบ้านเขาพูดมาเนี่ย บ่เป็นอย่างดอกมันก็เฮ็ดเต็มที่แล้วบุญหลายเอ้ย
โอ้เอาเรื่องหลายเอ้ย
ไปฉีดถือหัวใจกับบอลกำข้างรักนวงหาคน อันพันเก่าเทพันเก่านั่น มันสิแดงโตไว้เลยคุณอุดหรือว่าโปรโมเตอร์ มันจะว่าได้ซา แต่งตัวให้กรรมการเขาไว้เลย คุยกันนะครับ ขอบคุณไม่ยากไปยังเพจของมวยเด็ดเจ็ดย่านน้ำพักยก287ด้วยวันนี้ ไลฟ์สดพี่น้องของแฟนเพจของเราด้วยนะคะที่ดูที่ชมอยู่ทาง